สวัสดีจ้า น้องมะม่วง น้อง Mango มารายงานตัวจ้า น้อง Mango จะกลับไปอยู่กับเจ้าของเก่ากำลังหาเจ้าของใหม่อยู่ รู้สึกว่าเพิ่นจะขายเนาะจ้า เพราะว่า เพิ่นต้องขายประมาณ สี่พัน กว่าคนนี่ละมั้ง สี่พันห้าร้อย คนนี่ละจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องน้องบักม่วงนะจ้า เพิ่นจะขึ้นไปหาเจ้าของเก่านะจ้า เพราะว่ามีปัญหานิดหน่อยเนาะจ้ากับเอ่อน้องแมว น้องแมวบ่ happy เวลา เอ่อน้องบักม่วงฮ้องเนาะจ้า เพิ่นฮ้องแรง แล้วบัดนี้ แมวเขาก็คือเขาก็แล่นหนีแบบเขาตกใจเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าปกติอยู่บ้านมันก็จะบ่ค่อยเสียงดัง บัดนี้น้องแมวก็เลยแบบว่าอยู่บ่ได้อยู่ยากพ่อใหญ่เลาก็เลยตัดสินใจโทรบอกเอ่อหลานเพิ่นเนาะจ้าว่า เอ่อเลี้ยงบ่ได้แล้วล่ะ นางน่าสงสารอยู่เด้นางกำลังหัดเว้า เอิ้นชื่อเจ้าของก็ได้จ้า Mango Hi Mango Hi Mango Hi Mango เพิ่นก็เว้าเก่งแล้วเอ่อก็บ่เชิงเก่งแต่ว่าเพิ่นก็มีการเว้าเหมือนกับอยากจะคุยนำเรา อิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ ถ้าอารมณ์ดีก็จะแบบเอิ้นชื่อเจ้าของเสียได้ได้ยินชัดๆเลยเอิ้น Hi Mango อิหยังประมาณเนี่ย สวัสดีบักม่วง <laughs> ประมาณนี้เนาะจ้ะถ้าแปลเป็นไทยเนาะ น้องตัวใหญ่แต่ว่ายามฮ้องเสียงก็ดังจ้ะเสียงดังมาก ช่วงนี้ก็ผลัดขนนำ กินเก่งจ้ะเพิ่นมักกินพวกเอ่อแอลมอนด์พวกเนี่ย ก็สิมีความรู้สึกคิดฮอดนางอยู่ถ้านางบ่อยู่เนาะจ้ะเนาะ เอาเหยียบขนเจ้าของ คือตั้งใจเหยียบหรือจั่งใด Mango Hi Mango อันขาเพิ่นข้างหนึ่ง เล็บจะหายไปสามเอ้ยสองเนาะจ้ะสองนิ้วเพราะว่า เอ่อตอนเพิ่นน้อยๆอ่ะพ่อเพิ่นเอ่อหนีบเขาเอิ้นหยังก็กัดแหม กัดแหมจ้ะ นั่นล่ะจ้ะก็เลยกลายเป็นแบบว่า เป็นเอ่อ ขาข้างหนึ่งมีแค่สองนิ้วนะนิ้วเดียวนะจ๊ะ สองสามสามนิ้วหายมั้ง อีกข้างหนึ่งมีจักนิ้ว สามนิ้วหาย พอพอแท้ๆเลยจ้ะกัด ก็คือก็เป็นแฮนดิแคปไป แต่ว่าเราก็เราก็บินได้จะบินได้แบบธรรมดา แต่เพียงแต่ว่าเวลาเราจะเกาะหาแนวเกาะก็คือเราก็จะแบบเล็บก็ยาว Mango Mango เวลาเพิ่นฮ้องอะจ้ะตอนนี้ก็บ่ฮ้องละแต่ว่ายามฮ้องอะเสียงดังดังดัง ดังจนแมวอะจ้ะแมวก็ตกใจสงสารแมว ตอนนี้คือแมวก็ขึ้นไปอยู่ชั้นบน ชั้นบนนะจ๊ะชั้นบนที่เอาต้นไม้ขึ้นไปอะแมวก็ไปอยู่พุ่นแหละ น้องแมว Mango Mango ครับ ตัวเมียพะนะ Mango Mango สวัสดีเร็ว Mango หาย Mango คันอย่างเดียวเพิ่นพัดขนนะจ๊ะ พัดขน น้องมะม่วง มะม่วงจ๋า Mango หึหาย Mango หาย Mango เพิ่นบ่เว้าเนาะเมื่อวานนี่คุ้มจะเอาเสียงตอนเพิ่นเอิ้นเจ้าของน่ะ Hi Mango น่ะ ยืนเป็นชั่วโมงยังบ่ได้เลยพอเฮาเซาถ่ายฮ้องเอิ้นชื่อเจ้าของแหมโอ้ยงึดหลายตั้งหลายรอบถ่ายเฮ็ดบ่ทันเฮ็ดคลิปบ่ทัน <laughs> ทั้งอยากหัว เออ เหมือนนางรู้ว่าเฮาแบบแอบ แอบอยู่ตรงประตูพุ่นน่ะขนงามงามสีเพิ่นก็งาม Mango พุ่นน่ะถอนขนเจ้าของน่ะ Mango หืมสีงามบ่จ้ะหาย Mango Mango นั่นแหละจ้าขอบคุณนะจ้าเนาะอันนี้ล่ะคือน้องมักน้องบักม่วงก็มาอยู่นำเฮาบ่โดนนะจ้าเพราะว่านี่แหละ ปัญหาก็คือน้องแมวน้องแมวพ่อใหญ่เราก็ฮักแมวเนาะแมวเราเราก็เลยบ่ยอม คือเราก็เราก็สงสารน้องบักม่วงอยู่แต่ว่า มันก็คือต้องเลือกนะจ๊ะเนาะก็สรุปก็คือลุงก็เลือกเอาแมวเพราะว่าแมวมาอยู่ก่อน แมวก็ขอมาอยู่เอง ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของบ้านแล้ว ตอนนี้เอก็กลายเป็นทาสแมวแล้วจ้ะ แล้วเพิ่นก็พาแฟนเพิ่นมา แฟนก็ ตอนแรกก็คิดว่าตัวผู้เพราะเพราะว่าเบิ่งบ่เป็นว่าตัวผู้ตัวเมียเบิ่งแบบใด ก็กลายเป็นอ่ะ ได้ผู้สาวเข้าบ้าน จ้าขอบคุณที่ติดตามนะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อจ้าสวัสดีจ้า Mango.